อยู่ๆฉันก็เห็นคำบนหัวของทุกคน
หิวจัง
เฮ้ย ทำไมผู้หญิงคนนี้พูดคำที่อยู่บนหัวแล้วถึงตายกันล่ะ นี่ ผู้หญิงคนนั้น ยังไม่ทันพูดคำที่อยู่บนหัวทำไมถึงตายกันเลยเนี่ย หรือว่า ถ้าการกระทำตรงกับคำบนหัว ก็ตายเหมือนกัน ทำไมเราถึงไม่เห็นคำของเรากันนะ
ยินดีต้อนรับเข้าสู่เกมคำต้องห้าม สงสัยใช่ไหมล่ะ ว่าทำไมแต่ละคนถึงมีคำอยู่บนหัว กติกาของเกมนี้ก็คือ ห้ามพูดและห้ามทำการกระทำตรงกับคำที่อยู่บนหัว และที่สำคัญ ห้ามบอกคำที่อยู่บนหัวของคนอื่น ถ้าทำผิดกติกาแล้วก็จะตายทันที และผู้ที่เหลือรอดคนสุดท้ายจะได้รับเงินรางวัล 20 ล้านบาท <laughs>
นี่มันเกมบ้าอะไรกันเนี่ย ไม่ได้สิ เราต้องพูดให้น้อยที่สุด ไม่งั้นเราต้องเผลอพูดคำต้องห้ามแน่ๆ
ที่รักผมกลับมาแล้ว วันนี้คุณแต่งตัวสวยจังเลยนะครับ
เฮ้ย
โอ๊ย คุณตบผมทำไมเนี่ย
คือ
ถึงคุณจะตบผมอะแต่ผมไม่โกรธคุณหรอกนะครับ โอ๊ย บีผมเจ็บอะเนี่ยคุณเป็นอะไรของคุณเนี่ย
ห้ามพูดและห้ามทำการกระทำตรงกับคำที่อยู่บนหัว ถ้าทำผิดกติกาแล้วก็จะตายทันที
นี่มันเรื่องบ้าอะไรกันเนี่ย งั้นคำที่อยู่บนหัวคุณก็
อย่าพูดนะ ถ้าคุณบอกคำที่อยู่บนหัวฉันอะคุณจะตาย
ผมว่า คุณไม่ตายหรอก
ทำไมอะ
เพราะคำที่อยู่บนหัวคุณมัน โอ๊ย โอ๊ย
อ๋อ ฉันรู้แล้ว ของแล้วนะ
อ๋อ ฉันรู้แล้วเหมือนกัน สุดยอด
ทำแบบนี้ก็ได้เหรอ
ถึงเราจะพูดไม่ได้แต่เราก็ใบ้กันได้นี่
งั้นเรากลับบ้านกันเถอะ
ไป
ฉันจะไม่มีวันพูดคำว่าตดแน่นอน
ฉันก็จะไม่หัวเราะแน่นอน
มา เรามาเริ่มใบ้กันดีกว่าคุณ
มาคุณ
เดี๋ยวฉันจะเริ่มใบ้ให้คุณก่อนนะ
อ๋อผมรู้แล้วถ้าเรามีความสุขเราจะทำใช่ไหม
ใช่ใช่ใช่คุณรอดแล้ว คุณอย่าทำเด็ดขาดเลยนะ
ได้ครับ
คราวนี้ถึงตาคุณใบ้คำบนหัวฉันบ้างแล้วล่ะ
บีคือ ผมใบ้คุณไม่ได้จริงๆอ่ะ
ทำไมล่ะเนท คุณไม่รักฉันแล้วเหรอ คุณอยากเห็นฉันตายใช่ไหม
มันไม่ใช่อย่างนั้นนะบีแต่ ผมไม่รู้จะใบ้ยังไงจริงๆอ่ะแต่คุณเชื่อผมเถอะนะคุณไม่มีวันตายเพราะคำนี้แน่นอน
ก็ได้ค่ะ ฉันเชื่อใจคุณ เดี๋ยวนะ ฉันจะใส่ชุดนี้ให้เนทเห็นไม่ได้ เนทต้องเผยยิ้มแน่ๆ เพราะฉันสวยมาก งั้นเดี๋ยวฉันต้องเปลี่ยนชุดขี้เหร่ขี้เหร่
บีคุณแต่งตัวเสร็จหรือยังครับ
ไปค่ะ ไปกินข้าวกัน
โหขนาดคุณแต่งตัวแบบนี้คุณยังสวยเลยเนี่ย
เนท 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 ขนาดฉันแต่งตัวแบบเนี้ย คุณยังจะยิ้มอีกเหรอเนี่ย ทำไมโชคชะตามันช่างอูฟุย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 เอายินทุยฟุยฟุยอูเวฟอูเวฟโอซาแบบนี้นะ
ยินดีด้วยนะครับ คุณคือผู้เหลือรอดคนสุดท้ายได้รางวัล 20 ล้านบาท อ้าว ตายกันหมดเลยเหรอวะเนี่ย